แม่ทัพเขมรวันมรณาเดือด เปิดศึกกับเจ๊ดอกเหมย หมอลำซิ่งฝั่งไทย แม่ทัพฝั่งไทย สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ใน อี พี นี้นะครับผมก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นกระแสไวรัลนะครับ เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี้เอง ก็คือแม่ทัพของฝั่งเขมรนะครับ ได้ออกมาแต่งชุดทหาร และก็เธอแต่งตัวเต็มยศเลยนะครับ แต่สิ่งที่น่าจับตามองนะครับ นั่นก็คือรองเท้าที่เธอใส่มันเป็นรองเท้าส้นสูงนะครับ ไม่ใช่คอมแบทที่เขาใส่กับชุดทหาร เรื่องราวนี้นะครับมันก็เริ่มมาจากที่มีจุดปะทะกันที่ช่องโบกนะครับ และก็เป็นแดนขัดแย้งกันระหว่างฝ่ายไทยกับฝ่ายกัมพูชานะครับ เรื่องราวนี้มันก็ได้โด่งดังกันไปทั้งกัมพูชาและก็ฝั่งไทย โดยวันมรณานะครับ ซึ่งก็เป็นเรียกได้ว่าชาวเน็ตตั้งชื่อให้ว่าแม่ทัพของทางฝั่งเขมรเขาก็ได้ออกมาต้อนรับนะครับ ประชาชนของพวกเขาได้แต่งชุดทหารออกมา โดยมีรองเท้าคู่ใจของเขานะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าส้นสูงที่ชาวเน็ตได้ตั้งให้กับเธอนะครับ ว่าเป็นเจ๊วันมรณาแม่ทัพทางฝั่งเขมร แต่เรื่องราวนี้นะครับมันก็เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่ง และก็เป็นกระแสดังขึ้นอีกนะครับ หลังจากที่เจ๊ดอกเหมยหมอลำซิ่งทางฝั่งไทยนะครับ ได้แต่งชุดเลียนแบบทางฝั่งของเจ๊วันมรณาทางฝั่งของกัมพูชา มันก็ทำให้เป็นไวรัลนะครับ กระแสโด่งดังกันไปทั่วโซเชียล แล้วก็มียอดวิวหลายล้านเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทำให้ทางฝั่งของเจ๊วันมรณาฝั่งเขมรนะครับ ได้เห็นคลิปที่เจ๊ดอกเหมยได้ออกมาทำคลิปล้อเลียนว่าเหมือนกับเธอนะนะครับ เธอก็ถึงกับเดือดเลยทีเดียว ออกมาไลฟ์สดในโซเชียลนะครับ <laughs> บอกว่าทางฝั่งของเจ๊ดอกเหมยนะครับ ไม่เคารพเธอ แล้วก็ไม่ไว้หน้าเธอจริงๆ แล้วก็มันทำให้เจ๊ดอกเหมยนะครับ ตอบโต้กลับไปโดยมีการไลฟ์สดอีกนะครับ มีการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมานะครับ ซึ่งในโลกโซเชียลนะครับ มันก็ได้มีหลายคนที่ออกมาทำคลิปล้อเลียนเธอนะครับ โดยใส่ชุดทหารแล้วก็เป็นรองเท้าส้นสูงนะครับ ไม่ใช่คอมแบทของทหารที่เขาใส่กัน มันก็เป็นกระแสโด่งดังกันไปหลายคลิปเลยนะครับ ทางฝั่งของไทยเราก็ได้มีการล้อเลียนแล้วก็เลียนแบบนะครับ ว่ามันตลกดี ทางฝั่งของโซเชียลเน็ตนะครับ เขาได้ดูเขาก็ได้กดหัวเราะ แล้วก็บอกว่ามันตลก ทางแม่ทัพของทางฝั่งเขมรเขาก็ไม่พอใจใหญ่เลยนะครับ ว่าทางฝั่งของไทยเขาได้ล้อเลียนเธอหนักมากจริงๆ ทางฝั่งของเจ๊วันมรณานะครับ ไม่รู้ว่าชื่อนี้ได้แต่ใดมานะครับ ทางผมก็เรียกตามชาวเน็ตนะครับว่าวันมรณา หรือชื่อจริงนะครับ น่า น่าจะเป็นวันวรณานะครับ แต่ชาวเน็ตตั้งให้น่าจะเป็นวันมรณาหรือวันมรณะนะครับ อันนี้ชื่อก็แปลกมากๆ โลกก็น่าจะจารึกเธอเอาไว้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องยุทธศาสตร์การทหารอะไรหรอกนะครับ แต่ว่ามันเป็นการ เดินของทหารหญิงกัมพูชาที่ใส่รองเท้าส้นสูงเดินแบบมั่นๆนะครับ ราวกับว่าจะเดินขึ้นเวที Miss Universe มากกว่าจะไปลุยสนามรบ คนไทยนะครับก็เห็นแล้วถึงกับต้องถามเธอว่านี่ทหารหรือว่าทีม Dance Backup หมอลำ ก็เข้าใจนะครับว่าคนเขมรอยากจะแสดงออกถึงความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม แต่พอเห็นส้นสูงคู่เปรี้ยวของเจวันมรณานะครับกับเครื่องแบบแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่าเจ๊เหมยจากคณะหมอลำนะครับน่าจะหลุดเข้ากองทัพไปเดินแฟชั่นโชว์กลางลานหลวงนะครับ เจ๊วันมรณานะครับก็เหมือนกับฝาแฝดของเจ๊ดอกเหมยจริงๆเลยนะครับที่ออกมาล้อเลียนก็เหมือนกันเป๊ะๆนะครับท่าก็ยิ่งเป๊ะจริงๆตอนแรกก็นึกว่าจะมีภารกิจกู้ชาตินะครับที่แท้ก็คือภารกิจกู้หน้า <laughs> อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวเน็ตตั้งไว้นะครับ การฝึกหนักของทหารไทยนะครับอาจมีคลานในสนามโคลนปีนรั้วลุยป่าแต่ว่าของเขมรนั้นเหนือไปอีกขั้นนะครับเดินส้นสูงบนพื้นโดยไม่มีการพลิกข้อเท้านะครับนี่มันทักษะที่นางงามยังต้องยอม ถ้าเกิดสงครามจริงขึ้นมานะครับใครจะเป็นคนถือปืนหรือว่าจะเปลี่ยนมาเขียนป้ายบอกว่าสู้ด้วยส้นสูงสวยให้ศัตรูตะลึงนะครับอันนี้ถ้ามีดินแดนหลายล้านตารางกิโลเมตรนะครับก็คงจะเสียไปแบบง่ายดาย บางคนนะครับก็บอกว่านี่คือความงามแบบหญิงกัมพูชาอันนี้ก็จะทำใจยอมรับและก็ทำใจเข้าใจนะครับว่าอยากโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์แต่ว่าถ้าจะเอารองเท้าส้นเข้มมาใส่กับหมวกทหารนะครับแล้วเดินแบบฮึบๆกลางแดดจ้าแบบนั้นมันก็ไม่ค่อยซอฟต์พาวเวอร์เท่าไหร่นะครับมันออกจะออกมาแนว Power Ranger ฉบับโรงละครชุมชนมากกว่า ในขณะที่ประเทศอื่นกำลังวิ่งพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารนะครับกัมพูชาก็วิ่งเข้าสู่วงการแฟชั่นโชว์กู้ชาติพอมีคนล้อเลียนหน่อยนะครับก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟทั้งที่ตัวเองโพสต์เองแชร์เองโชว์เองก่อนแท้ๆอย่าว่าแต่คนไทยเลยนะครับฝรั่งเองเห็นก็คงต้องงงไปตามๆกันนะครับ หัวร้อนก็ไม่ว่านะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าตัวเองเป็นคนโพสต์เองแชร์เองยืนสวยยิ้มอยู่หน้ากล้องเองนะครับโลกออนไลน์เป็นพื้นที่เปิดถ้าใครจะอวดความงามนะครับก็ควรพร้อมที่จะรับคำวิจารณ์ไม่ใช่พอโดนแซวแล้วก็จะมาโกรธเป็นเจ้าเข้าบอกเลยนะครับว่าในยุคนี้ถ้าคุณใส่ส้นสูงไปสวนสนามนะครับก็ต้องเตรียมใจโดนบูลลี่เบาๆเพราะว่ามันดูไม่ make sense เอาเสียเลยสำหรับหน้าที่ของทหารนะครับยิ่งเทียบกับทหารหญิงในหลายประเทศที่ฝึกหนักลุยโคลนยิงปืน ปืนดึกนะครับการใส่ส้นสูงก็เหมือนจะเป็นการลดทอนความน่าเชื่อถือของบทบาทตนเองซะมากกว่ายิ่งถ้าเป็นทหารหญิงของทางฝั่งไทยนะครับมันก็จะดูน่าเกรงขามและก็ มันเท่ด้วยนะครับ ที่ตลกนั่นก็คือโพสต์ต้นทางหลายอันนะครับ ก็มาจากฝั่งของเขมรเองที่แชร์รูปภาพด้วยความภาคภูมิใจของพวกเขานะครับ พร้อมกับแคปชั่นชมเปาะ ว่าสวยงดงาม มีเอกลักษณ์ แต่ว่าพอชาวเน็ตไทยของเรานะครับ แค่เอามาแซวแบบบ้านๆก็ ใส่ส้นสูงเหมือนจะขึ้นเวทีหมอรำนะครับ ก็ดันโกรธเอาซะแล้ว แซวก็คือแซวนะครับ ไม่ได้เหยียด แถมยังมีคนบอกด้วยซ้ำนะครับว่าเหมือนนางเอกหมอรำของไทยเลยนะ พี่สาว ซึ่งเอาจริงๆนะครับก็คือชม แต่พอเจ้าตัวไม่เก็ตมุกไทยก็กลายเป็นโกรธไปซะงั้น เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ทางฝั่งของเขมรเข้าใจไปเองว่าสาวไทยของเรานะครับไป ดูถูกดูแคลนพวกเขาแต่จริงๆแล้วก็เป็นมุมที่น่ารักและก็ตลกดีนะครับว่าทำแบบนี้มันก็ทำให้ประชาชนเขาได้หัวเราะไป ไม่ได้คิดไปจนถึงขั้นแบบว่าลบหลู่หรือว่าเลียนแบบอะไรทั้งนั้น แต่มันเป็นการล้อในแบบที่น่ารักจริงๆ ซึ่งเจ๊ดอกเหมยของเรานะครับ หรือว่าดอกเหมยเพ็ญนภานะครับ ก็ได้มีการใส่ชุดทหารแล้วก็ใส่ส้นสูงขึ้นร้องหมอลำจริงๆนะครับ อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ เอฟ ซี หมอลำนะครับ หรือว่า เอฟ ซี ที่อยู่ในโซเชียลชมเธอ หลังจากที่มีคนไทยนะครับหลายคนนะครับ นอกจากเจ๊ดอกเหมยของเรานะครับ ก็ทำให้ทางฝั่งของเจ๊วันมรณานะครับ ออกมาโต้เดือด และก็ออกมาโพสต์ไลฟ์สดนะครับ ต่างๆนานาทำให้ เอฟ ซี ของพวกเขาทางฝั่งเขมรออกมาโต้นะครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องราวนี้นะครับ ผมก็ได้รวบรวมคอมเมนต์ของพวกเขาเอาไว้แล้วนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันยังไงต่อเรื่องนี้นะครับ โดยมุมมองแรกนะครับ เขาได้บอกว่าทหารหญิงของเราสวยสง่างามมาก ดูมีมารยาท ต่างจากบางประเทศที่ชอบล้อเลียนคนอื่น คนไทยหัวเราะเพราะเขาอิจฉา พวกเขาไม่มีอะไรให้ภาคภูมิใจ เลยต้องล้อเราแบบเด็กๆ การใส่ส้นสูงไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ ผู้หญิงก็สามารถรับใช้ชาติได้อย่างงดงาม แค่ส้นสูงอะไรนักหนา พวกคุณไม่เข้าใจศิลปะและความเป็นผู้หญิงในแบบของกัมพูชาหรอ ถึงจะเป็นทหารหญิงแต่เราก็ต้องรักษาความงาม มันคือวัฒนธรรมของเราไม่ใช่เรื่องให้ล้อเล่น คนที่ล้อเราเป็นแค่พวกไม่มีเกียรติ ไม่เคารพในความหลากหลายของชาติอื่น ถ้าพวกคุณภูมิใจในการคลุกโคลน พวกเราก็ภูมิใจในการเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญและสง่างาม ทหารหญิงกัมพูชาไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เราเป็นเราและเราก็ภูมิใจในสิ่งนี้ บางประเทศก็ยังติดภาพเดิมๆ ผู้หญิงต้องแข็งแกร่งแบบแมนๆ แต่เรามีแนวทางของเราเอง พอเราทำอะไรที่แตกต่าง คนไทยก็รีบล้อทันที แปลว่ามันไปกระตุ้นบางอย่างในใจของพวกเขาแน่นอน เขาไม่เข้าใจความงามแบบเขมรก็เลยล้อเลียนแบบดื้อๆ แค่เห็นผู้หญิงใส่ส้นสูงก็รับไม่ได้ พวกนี้มันล้าหลังจริงๆ ไทยไม่เคยเห็นของดีก็เลยคิดว่าของคนอื่นต้องผิดเสมอ คนไทยหัวเราะเพราะพวกเขาคิดว่าทหารต้องดูน่ากลัว ทั้งที่สมัยนี้ความงามกับความกล้าหาญไปด้วยกันได้ เราภูมิใจที่ทหารหญิงของเราไม่ต้องทำตัวเหมือนผู้ชาย ส้นสูงไม่ได้ลดทอนความสามารถใดๆเลย แต่กลับเพิ่มความมั่นใจให้ผู้หญิงด้วยซ้ำ ไม่ต้องไปฟังคนไทยหรอก พวกเขาเอาแต่เหยียดเราอยู่แล้ว ใส่ส้นสูงก็ยิงปืนได้ เดินสวนสนามก็ไม่แพ้ใครนะ ประเทศเรามีศิลปะมีรากเหง้าชัดเจน พวกเขาก็เลยพยายามดูแคลน ที่พวกเขาล้อเพราะลึกๆแล้วก็อิจฉา เพราะเราโดดเด่นกว่า คนไทยลืมรากวัฒนธรรมตัวเองไปหมดแล้ว เลยไม่เข้าใจของเรา เขาคงคิดว่าทหารต้องขี่ควายยิงธนูแบบในหนังเท่านั้นมั้ง ส้นสูงเราใส่เองไม่ได้ไปยืมจากไทย จะมาเดือดร้อนทำไมล่ะ ความเป็นผู้หญิงของทหารกัมพูชาก็คือจุดแข็งไม่ใช่จุดอ่อน มุมมองสุดท้ายนะครับ เขาได้บอกว่าเราไม่เคยไปล้อเลียนชุดทหารไทยเลย ทำไมพวกเขาถึงขำของเรา เนี่ยนะครับก็เป็นความคิดเห็นที่ชาวเน็ตของทางฝั่งกัมพูชานะครับ ที่เป็น เอฟ ซี ของเจวันมรณานะครับได้ออกมาโต้กลับให้กับเขา โต้กลับต่อโซเชียลของชาวเน็ตไทยนะครับ ที่ออกมาแต่งชุดทหารเลียนแบบทหารของกัมพูชานะครับ ก็คือเจวันมรณานั่นเองเอาละครับสำหรับเรื่องราวนี้นะครับ เจ๊ดอกเหมยก็ไม่ยอมหยุดแค่นี้แน่นะครับ เพราะว่าเป็นไวรัลแล้วก็ดราม่าหลายเรื่องนะครับในโซเชียลนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ก็ได้มีการไลฟ์ตอบโต้ทางฝั่งของเจ๊วันมรณานะครับ อันนี้ก็ผมได้ไปดูดุเดือดมากๆนะครับ แล้วก็มันดูเพลินจริงๆนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับ ก็เข้าไปดูที่ช่อง น่าจะเป็นช่องดอกเหมยหมอลำซิ่งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้ก็ไปติดตามดูกันได้นะครับ น่าจะมีคลิปออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูเยอะๆนะครับสำหรับเรื่องราวนี้ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่ทุกคนรับชมครับ